เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotoGP อีกเช่นเคยนะครับก็หลังจากจบการแข่งขันสนามที่สิบไปครับเลอมองครับประเทศฝรั่งเศสครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหก็เป็นทางด้านเปตุชชีครับ คว้าชัยชนะ อันดับแรกไปนะครับตามด้วยอเล็กมาเกสครับ และพอยปากาโลครับโอ้โหแต่ที่น่าทึ่งครับวันนี้เราจะมาอยู่ในรถของอเล็กมาเกสครับเขาออกสตาร์ทเป็นอันดับที่สิบแปดฮะ จบอันดับที่สองครับคว้า แชมเปี้ยนชิพอันดับสองครับให้กับ Honda ได้สำเร็จนะครับสำหรับอเล็กมาเกสน้องชายของมาร์กนะครับ วันนี้เราจะมา test ความแรงของอเล็กกันบ้างครับในโหมดเกมฮะถ้าออกสตาร์ทอันดับที่ยี่สิบ
The French Grand Prix.
นะครับวันนี้ครับ จะจบอันดับที่
The riders are spread out on the grid.
เท่าไหร่นะฮะ แบบเรป โซฮอนด้าครับ
The light will soon go out
หมายเลขเจ็ดสิบสามครับ
and the Le Mans race will begin.
ในสนามเลอมองครับ อันนี้ก็เป็นด้านฟาบิโอมาร์คมาเกสและลอสซี่ออกสตาร์ทในแถวหน้าครับ สนามมีฝนตกนะครับตอนนี้ ไฟแดงดับไปแล้วครับออกสตาร์ทไปแล้วครับอเล็กมาเกสฮะ วันนี้ครับเขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่โอ้โหชนกับจวนเมียครับ โค้งที่สองฮะ เอาพลอยปากาโลล้มไปครับ ตอนนี้อเล็กมาเกสอยู่อันดับที่สิบหกนะฮะ ผ่าน sector แรกมาครับ อยู่ตำแหน่งที่สิบสี่ตัวนี้ครับ ขี่ได้ดีจริงครับอเล็กมาเกสในวันในการแข่งขันนะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ แซงคาสโลขึ้นมาครับอเล็กลินนะ อยู่ในโค้งที่แปดครับ ออกโค้งแปดทางตรงยาวครับ แซงอเล็กลิน แจ็คมิลเลอร์เอาไม่ใช่ฟานเซโก้ครับบียาเลสนะ ขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดตอนนี้ครับ โค้งเก้าครับ sector ที่สามครับ ตามหลังนาคากามิอยู่ครับตอนนี้ โอ้โหแซงนาคากามิ นาคากามิขึ้นมานะครับ เอฟโซฮอนด้าครับฮอนด้าอีเดมิสึ แอล ซี อาร์ Honda อาร์ ซี สอง สาม วี เหมือนกันนะครับตอนนี้ แจ็คมิลเลอร์อยู่โอ้โหอเล็กมาเกครับชนกับแจ็คมิลเลอร์ไปฮะ อยู่อันดับที่ห้าครับตามหลังมาร์คมาเกสและโดวี่เยอะ สำหรับโดวีเองครับก็ จบการแข่งขันเป็นอันดับที่สี่ฮะตอนนี้คะแนน อยู่อันดับสามของตารางนะ ตามหลังจวนเมียครับฟาบิโอครับโอ้โหแซงแจ็คมิลเลอร์ขึ้นมาอีกครั้งครับ ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ฮะตอนนี้ sector ที่หนึ่งครับ ศูนย์จุดสาม วิระยะห่างกับโดวี แจ็คมิลเลอร์อยู่อันดับที่ห้าตอนนี้ครับ แจ็คมิลเลอร์พยายามจะแซงอเล็กคืนฮะอเล็กไม่ยอมครับ โอ้โหแซงโดวีเฉียดฉิวมากเลยครับมากมาอเล็กฮะ ออกโค้งแปดมาครับทางตรงยาวครับแซงโดวีอีกรอบฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับที่สามตอนนี้ครับโอ้โห จากออกสตาร์ทอันดับที่ยี่สิบครับท่านผู้ชมฮะ ขี่ดีจริงครับโอ้โหเบรกหน้า มีล้อหลังสะบัดครับถนนลื่นนะ ตามหลังลอสซี่ครับลอสซี่เองก็ล้มใน รอบแรกนะครับน่าจะเป็นช่วงโค้งที่สองถึงโค้งที่สามอะ อาจจะลื่นนะฮะ ยังอยู่อันดับสามตอนนี้ครับในโค้งที่สิบสองฮะอเล็กมาเกตหมายเลขเจ็ดสิบสามครับฮอนด้า ออกทางตรงยาวๆครับจะแซงลอสซี่ได้หรือเปล่าฮะ ฟาบิโอทำเวลาเร็วสุดก็ตอนนี้โอ้การแข่งขันจริงฮะเขาก็ ไม่น่าจะถนัดกับฝนตกนะฟาบิโออย่างเงี้ยก็จบอันดับเก้าครับสนามนี้ครับยังล้างอาถรรพ์ไม่ได้ครับ ยังไม่มีนักแข่งของฝรั่งเศสชนะในสนามนี้เลยนะ โอ้โหดูวี่ครับ จะแซงอเล็กขึ้นมาอเล็กไม่ยอมฮะ ฟาบิโอแรงจริงครับโอ้โห ทิ้งห่าง สองจุดสี่ วิครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ โอ้โหน้ำกระจายครับล้อหลังโอ้โห สุดยอดเลยครับ เปรียบเสมือนการแข่งขันจริงเลยฮะท่านผู้ชมครับ มีฝน ฝนมันตกจนหยุดแล้วนะแท็กมันลื่นเนี่ยต้อง เปลี่ยนเซตรถเป็นรถเกี่ยวกับถนนเปียกเลยนะ ทั้งยางทั้งรถครับ ก็เลยทำให้แจ็คมิลเลอร์ครับมีอาการโมโหนิดหน่อยรถมีปัญหานะครับ สำหรับแจ็คมิลเลอร์น่าเสียดายมากครับ เปโรเชียวก็คว้าชัยชนะให้ดูคติไปจนได้สนามนี้ เข้าสู่รอบที่สี่ครับฟาบิโลโอกดเวลาลงเร็วอีกครับ แจ็คมิลเลอร์ครับพยายามจะขึ้นมาแซงอเล็กฮะ ยังอยู่ในโค้งที่สองครับ รอสซี่น่าจะลงช่วงนี้ครับโอ้โหโดเวีย ลงไปครับ คอยปากาโลก็ล้มไปเหมือนกันนะ สองรอบแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหโดวีกับโพน่าจะชนกันหรือเปล่าครับ โอ้โหฟาบิโอฮะนำอเล็กอยู่สามวินะครับ sector ที่สองครับเมื่อกี้ ออกโค้งแปดมาครับทางตรงยาวๆครับ ยังอยู่อันดับสองครับตอนนี้อเล็กมาเกตครับ จะจบอันดับสองหรืออันดับสามอะโอ้โหแจ็คมิลเลอร์ครับตามหลังอยู่ฮะ โอ้โห กระแทกกับแจ็คมิลเลอร์ฮะ โค้งสิบสามครับ ฟาบิโอโอ้โหกดเวลาลงเอเร็วได้อีกครับ เข้าสู่รอบที่ห้าฮะ น้ำกระจายครับโอ้โห ยางได้รีดน้ำได้ดีมากครับ โอ้โหรถมีอาการครับลื่นนะ โค้งที่หกครับ ที่หนึ่งเป็น ยามาฮ่าที่สองฮอนด้าที่สามดูคตินะตอนนี้ สำหรับ วันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นสนาม อารากอนนะฮะ วันที่สิบแปดนะครับ ที่สเปนนะสนามนี้ โมโตแลนด์อารากอนนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะท่านผู้ชม ติดกันเลยนะครับ มาเกตจะกลับมาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ดีใจครับที่น้องชายคว้าชัยชนะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหฟาบิโอครับ สี่จุดเก้า วิครับโอ้โหขี่ได้ดีจริง ทิ้งห่างมากครับสำหรับฟาบิโอในโหมดเกมครับ แต่การแข่งขันจริงไม่ได้เป็นอย่างนี้ ออกโค้งสิบสี่มาครับฟาบิโอกดเวลาลงได้อีกฮะ เข้าสู่รอบที่หกครับอเล็กมาเกตยังอยู่อันดับที่สองนะตอนนี้ ตามด้วยแจ็คมิลเลอร์ฮะ ลอสซี่ คากามิหรือเปล่าครับ โอ้โห ห้าจุดสอง วิครับตอนนี้ บ้าไปแล้วครับโอ้ทิ้งห่างมากเลยครับฟาบิโอตอนนี้มองแทบไม่เห็นเลยครับอเล็กมาเกตจะจบอันดับที่สองหรือเปล่าครับ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบการแข่งขันนะโอ้โห ห้าจุดสี่ วิครับฟาบิโอยืดออกไปอีกฮะ โอ้โหหลุดครับอเล็กฮะ โอ้โหแจ็คมิลเลอร์ลอสซี่ครับขึ้นมาแซงฮะ ทางตรงว่าไงครับอเล็กแซงคืนขอตำแหน่งคืนได้แล้วครับ แซงแจ็คมิลเลอร์ขึ้นมาครับ โค้งเก้าฮะ พับขวาไปโค้งสิบครับผ่าน sector ที่สาม หกวิโอ้โห บ้าไปแล้วครับ จะเยอะอะไรขนาดนั้นนะ แจ็คมิลเลอร์ก็แทกกับอเล็กมาเกตครับ ลอสซี่ก็พยายามจะแซงขึ้นมาแล้ว ทางตรงยาวครับเข้าสู่รอบสุดท้าย โค้งที่สองครับ แจ็คมิลเลอร์เกาะติดอเล็กมาฮะฟาบิโอทำเวลาเร็วสุดโอ้ไม่ใช่โดวิ โอ้ โค้งที่ห้าตอนนี้ แจ็คมิลเลอร์พยายามจะแซงอเล็กคืนมา อยู่ในรอบสุดท้ายครับลอสซี่ก็จะแซงแจ็คมิลเลอร์อีกเช่นกันนะ หกจุดสองวิครับโอ้โห ค่อนข้างเยอะมากเลยนะตอนนี้ โอ้โหลื่นแท็กไปฮะอเล็กฮะ ทางตรงยาวครับเหลืออีกไม่กี่โค้งแล้ว โอ้โหเบรกจะเอาไม่อยู่เลยฮะ ล้อหลังสายเลยครับมันงูนะ หกจุดสอง วิโอ้โห แจ็คมิลเลอร์กับอเล็กตอนนี้ ศูนย์จุดสอง วิครับระยะห่างฮะ ตามมาติดๆครับ โค้งสิบสองฮะเหลือสองโค้งสุดท้ายครับ แจ็คมิลเลอร์จะแซงอเล็กได้หรือเปล่า โค้งสิบสามครับโอ้โหโค้งสุดท้ายสิบสี่ครับโอ้โหไฟโอเข้าเส้นชัยแล้วครับอเล็กมาเกสกับแจ็คมิลเลอร์ครับโอ้โห จบอันดับที่สองหรือเปล่าครับ
While the riders complete their victory lap and return to the Parc Fermé,
โอ้โห คว้าที่สองมา จนได้ครับสำหรับอ เล็ก ตามด้วย แจ็คมิลเลอร์ลอส
let's take a look at the final ranking of today's race.
ซี่เปตุชี่ นาคากามิ ติโตลาบัต มาเวริกบีอลิ
Even though he didn't manage to win the race today, he still put on a great show.
เอาครับโอ้ โหคว้า ชัยชนะไปครองจน ได้ครับสำหรับอเล็กสนามนี้
The applause from the team and fans is definitely deserved.
ครับ ก็ สร้างความเพลิดเพลินครับวิดีโอนี้ ถ้าหากถูกใจท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Here are the stars of the day enjoying a round of applause from the team and fans. Everyone gave it their all today. You can't deny that these riders were on another level.